遅くなり申し訳ない。夜の夫の Loid・フォージャーです。
อยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กแหละเร็วๆนี้มีละครเวทีด้วยครับผม
อุ้ยซึ่งภูมิเล่นเป็น
พ่อนางเอกพ่อนางเอก
ถ้าออกโซโล่เดี่ยวภูมิอยากออกแนวไหน
ผมอยากร้องเพลงเพื่อชีวิตเพราะผมชอบ <laughs> หนังชอบทุกแนวแต่ว่าชอบดูหนังระทึกขวัญ
อย่างนี้ก็ดูหน้าพี่ได้ละ
ไม่คืออันนี้หนังหลัก
สวัสดีก่อน โอนเงินเดี๋ยวนี้โอนเงินเลยเร็วๆสวัสดีค่ะขอต้อนรับช่องคุณบารอคต้าค่ะ อุ้ยมีคนช่วยปรบมือแสดงว่าวันนี้มีแขกรับเชิญ คราวที่แล้วเราเชิญน้องโจลินมาแล้วรอบนี้เราต้องเชิญคนในค่ายเขามาด้วยอีกสักคนหนึ่งขอเสียงปรบมือให้ภูมิค่ะ
เย
เย้้สวัสดีน้องภูมิได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถ้าจะให้แนะนำตัวไม่ต้องแนะแต่คนที่แนะนำตัว
ครับ ครับ
ต้องเป็นพี่สวัสดีค่ะต้าบารอคต้าเจ้าของช่องค่ะ
อ่า
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเผื่อฐานแฟนคลับเพิ่มเติม
สวัสดีครับภูมิ Atlas ครับผม
เฮ้ยอยากทำมาก
นี่มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยถูกเลย่
อ๋อไม ต้องดีดนิ้วเหรอ
ถูกเลยครั้งแรกถูกเลยอย่างนี้เลยครับ
อ๋อมันอันนี้มันคือยังไง
มันคือยังไงมันคือตัว A ครับพี่แอตลาส
อ๋อ
มันเป็นท่าเต้นเพลงแรกของเราด้วยไม่ได้ไม่ได้ใช
เอ้ย
่
ปีนี้เป็นปีที่อะไหรของ ATLAS อะ
เข้าปีที่3ครับผม
ไวนะ
เร็วเร็วมากครับรู้สึกเร็วเหมือนกัน
เร็วนะ ตอนนี้เราได้ทำการบวชคิ้วไปนิดหน่อยเพื่อเป็นการติดกาวเล่าก่อนว่าคอนเซปต์ตอนแรกเนี่ยต้องไปถามน้องก่อนว่าน้องอยากแต่งเป็นอะไร
เรียบร้อยครับ อืม
ตอนแรกภูมิส่งมาให้พี่เป็น
ตอนแรกผมอยากเป็นซาโซริในนารูโตะในแสงอุษาอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากอะไรเงี้ย
แต่คือมัน makeup เขาไม่ค่อยมีอะไรก็เลยเปลี่ยนเป็นวันนี้แต่งเป็น
แต่ทีนี้
Loid ฟอร์เจอร์ตอนแรกภูมิผมไม่รู้จัก
อ่า ไม่รู้จักตอนแรกบอก Loid ฟอเจอร์ใครคือ Loid ฟอเจอร์วะแล้วก็ไปดูอ๋อ Spyxfamily แล้วก็เห็นอ้าวเขาจะมีหนังเข้าด้วย
ถูกต้อง
เราก็เลยแบบเอ้ยหรือต้องดูแหละเราก็เลยไปเปิดดูเจอซีซั่นหนึ่ง
เฮ้ยทำการบ้านดีมาก
สนุกมากครับก็
ใช่มันเป็นเรื่องแบบเบาสมองไปเรื่อยอะ
ตลกมากมันตลกมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราอยากแต่งเป็นอะไรเราต้องแบบซึมซับตัวละครเขาก่อน่แล้ว
นี อาจจะไม่รู้นะคะ ภูมิพกปืนมาด้วยเพราะว่าเป็นสนธยา
ซึมซับเกิน
ซึมซับเกินก็วันนี้เดี๋ยวแต่งเป็น Loid ฟอเรเจอร์
โอเคครับผม
แต่พี่คงไม่ได้เป็นอาเนียเพราะว่าอายุมันล้ำอาเนียไปไกลแล้ว
อ้าว ไม่พี่น่ารักเหมือนอาเนี่ยนะ
เฮ้ย มึงถอนเงินมาดิ กูจะจ่ายเงินให้เขา
อ่ะแล้วพี่จะเป็นอะไร
พี่จะเป็นยอแต่ว่าจะไม่ใส่ชุดตอนข้าวเพราะเดี๋ยวจะติดเลทใส่ชุดสีแดงดีกว่า
เราใส่ชุดตอนอยู่บ้านเนี่ย
ใช่อ่ะมา ได้ค่ะว่าล่าสุดจะมีคอนเสิร์ตสูตรหรือว่าคอนเสิร์ต
ใช่ครับผมวันที่3สิงหาครับคอนเสิร์ตแรกของ ATLAS เลยครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเอาจริงนะเรา7คนตั้งแต่แรกไม่คิดว่าจะได้ทำวงด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือเรา
เลยเหรอทำไมอ่ะ
ใช่เราแบบมันยากจังเลยอ่ะจะทำวง7คนแล้วแบบ
เหมือนมันไม่เห็นทางขนาดนั้นเงี้ยหรอ
ใช่เรามาด้วยกัน7คนตั้งแต่แรกไงแต่พอวันนี้มันมีคอนเสิร์ตที่มันเป็นของพวกเราเอง7คนแล้วมันเลยแบบเป็นอะไรที่แบบโหเกินคาดฝันมากๆเราต้องตั้งใจมากๆอย่างเงี้ยครับผม
คิดไว้ไหมว่าคอนเสิร์ตตอนแรกที่เขาได้เสนอไอเดียกันไหมว่าอยากให้คอนเสิร์ตเป็นยังไงอะไรเงี้ยมีการพูดคุยกันปะ
มีการพูดคุยแต่ว่าอยากให้ไปรอดูในคอนเสิร์ตเองดีกว่าแต่ว่ามันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่มันตรงกับ
แปลกใหม่ไหม
พวกเรามากๆผมว่าอาจจะได้เห็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เคยเห็นแต่ว่าถ้าใครเข้าไปดูคอนเสิร์ตจะรู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตที่มันเป็นคอนเสิร์ตเราจริงๆจะรู้สึกถึงพวกเรา7คนจริงๆอะไรเงี้ย
คือเป็นตัวของ Atlas ทุกคนเต็มที่ถูกป่ะ
ใช่ ใช่เต็มที่มากๆครับอยากให้ไปรอดูกัน
Atlas นี่เป็นวงที่พี่แบบสารภาพจากใจนะว่าทึ่งในชื่อเสียงมากเลยอะ
ครับ โดยขอบคุณครับ
เฮ้ยจริงๆเพราะว่าปกติคือเป็นคนไม่ได้ฟังเพลงไทยขนาดนั้นจริงๆแล้วเป็นคนฮิปฮอป
ครับ อ๋อ
จริงๆที่ทำโปรเจกต์นี้เพราะว่าอยากฟังเพลงไทยเยอะขึ้น
อืม
และอยากรู้จักแบบ T-pop ไง
ครับ
ก็เลยแบบว่าไปดูน้องคนนู้นคนนี้เราค้นพบว่าแฟนคลับ Atlas เยอะมา
ครับ
กเอลิสใช่ไหมเขาเรียกกันเอลิสใช่ไหม
ใช่เอลิสครับผม
ทำไมเป็นชื่อเอลิสนะ
เอลิสคือ Atlas เนี่ยมันแปลว่าแผนที่แล้วคอนเซปต์วงมันคือการเดินทางอะไรเงี้ยครับคือเราจะเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เอลิสในภาษาลาตินเงี้ยคือคำเขียนเนี่ยมันแปลว่าปีกมันแปลว่าปีก
อืม อืม ลาตีโนนะ
เรารู้สึกว่าการเดินทางถ้ามีปีกมันจะไปด้วยกันไปได้ไกลอะไรประมาณเนี้ย
เอลิสแปลว่าปีก
ใช่ครับมันก็จะแบบเอ้ยน่ารักจังแล้วนี่ก็เป็นตัว A ฝั่งนี้ก็เป็นปีกคือมันเป็นอะไรที่แบบเออมันพอดีไปหมดอะไรเงี้ย
อ๋อ งี้
ใช่ ใช่คือเราแบบลองคิดแล้วเอ้ยจริงๆมันเข้ากันหมดเลยนะอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยทำไมความคิดเขาก้างไกลกันจังเลยวะเขาก็เลยเรียกตัวเองว่าเอลิสการ
ใช่ ก็เลยแบบ ใช่ผมว่าเออน่ารักดี
ไปงานล่าสุดนะคะเงยหน้าขึ้นไปสยามสเคปชั้น 2 3 แฟนคลับคือเต็มปริ๊บทุกครั้งที่จะไปออกอีเวนต์เงี้ยซ้อมหนักไหม
ช่วงแรกๆที่เป็นวงอ่ะเราจะซ้อมหนักมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอหลังๆอ่ะเราซ้อมจนรู้สึกว่าเราเริ่มเข้าเนื้อแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเราต้องทวนนะ
ซึ่งไม่ใช่ท่าที่เข้าเนื้อนะเงินที่จ่ายค่ากินนะเข้าเนื้อละ
<laughs> ว่าแต่ว่าทุกครั้งที่เราไปอีเวนต์นะครับอย่างน้อยยังไงยังไงยังไงเราก็ต้องซ้อมเพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละงานอ่ะมันมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน
เวทีก็ไม่เหมือนกัน
เวทีวงกลมสี่เหลี่ยมบ้าง
เวลาซ้อมใครขี้เกียจเต้นสุดๆมีปะ
พูดได้เลยว่าไม่ใช่ผมแน่นอน <laughs> ทุกคนมีมุมที่มีขี้เกียจบ้าง เราพูดถึงตัวเองแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะดูแรงคือเราก็มีมุมที่ขี้เกียจบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องแบบตามกันมาตลอดเพื่อนๆก็แบบดึงกันอะไรเงี้ย
แต่ทุกคนคือเต้นเก่งหมดเลยนะ
วันนี้ต้องขอบคุณนายด้วยนายแอดลาครับเขาแบบเหมือนเป็นครูสอนเต้นให้เราอะไรใช่
อุ้ย พี่เพิ่งไป ดูคอนเทนต์ล่าสุดมาที่จะต้องจับฉลากแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นตามป้ายชื่อเก่งเหมือนกันนะ
ครับผม อ๋อ ยาก
keep character ตั้งแต่พอได้ป้ายทุกคนก็
ยากมากครับอันนั้นท่าเต้นเราของมันไม่ค่อยเหมือนกันแต่ละคนอ่ะมันจะมีแบบท่า
energy มันคนละแบบใช่ปะ
ใช่มันหนึ่งอะไร energy คนละแบบด้วย pattern เยอะมากๆซึ่งเราแค่จำ pattern เราอ่ะก็ยากแล้วแต่ถ้าเราต้องไปจำ pattern คนอื่นอ่ะโอ้โหจะยิ่งยากกว่าเดิมแล้วบางทีอ่ะแต่ละคนอ่ะ
เอาแต่ไม่เหมือนกันเหรอ
ท่าคนละท่าก็มีนะสามคนกลางเต้นท่าหนึ่งสี่คนนอกเต้นท่าหนึ่งอะไรเงี้ย
จริงเหรอ เป็น ATLAS ยากไหม
ความยากมันมีอยู่แล้วครับเวลาแบบกว่าจะมาเป็นวงได้มันต้องเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นแต่ผมว่าทุกวงก็ต้องเจอแหละแต่ว่าความง่ายมันตรงที่ว่าพวกเรา7คนเรารู้สึกว่าเรารู้จักกันดีมากๆอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรก็ต้องก็ใช่คุยกันเลยแล้วเรารู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม คุย ใครที่เราคิดว่าป่วนที่สุดในวง
เอาจริงป่วนทุกคนแต่ว่าถ้า
ก็ดูทรงก็ใช่
ใช่ป่วนทุกคนแต่ว่าถ้ากวนมากๆจะเป็นเออร์วินครับหุ่นลูกครึ่งที่โตที่ไทยอะไรเงี้ยพี่ get feel <laughs> เออ feel นั้นครับผม
กว่าจะมาวันนี้ที่เรามาแต่งหน้ากันมีเรื่องอะไรให้ปวดหัวปะ
ครับ บินไปต่างประเทศบ่อย
เอ้ยไปไหนมาล่าสุด
แบบล่าสุดเลยเนี่ยเพิ่งกลับมาได้3
ไปเต้นเหรอ
วัน
เฮ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยวแบบพรุ่งนี้ไปญี่ปุ่น
อุ้ยไปทำอะไรมาเลยเอามาเลยก่อน
ไปโชว์ทั้งสองที่ครับใช่ครับผม
โชว์เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เรารับงานต่างประเทศแล้วเหรอ
รับแล้วรับแต่ปีที่แล้วพี่
ตายแล้วมันก็ต้องมี A-list version ต่างปะ
มีครับมีครับผม
แต่ละที่มันต่างกันไหม
ผมว่าต่างนะหมายถึงว่า
อืม
พอเป็นต่างที่อะครับเรารู้สึกว่าแบบตกใจอะแบบเฮ้ย
เช่น
เขาอยู่ต่างประเทศเขายังมาดูเราเลยเหรออะไรเงี้ยคือป้ายไฟอะ handmade นะพี่คือเขาอยู่นู่นเนี่ยเข้าใจปะคือเขาก็
ไม่มีร้านรับทำป้าย
มา มาหาเราคือประเทศไทยรับทำป้ายคือเต็มไปหมดดูใน X ก็เจอเต็มไปหมดแล้ว
เดินไปแถวเจอจักรก็น่าจะมี
แต่อยู่นู่นนะคือเราเห็นเลยว่าเขาแบบเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาตัดมาแปะเองเพื่อทำเป็นป้ายเราเพื่อที่ไปเชียร์เราอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ DIY
ใช่แล้วคือจริงๆการไปต่างประเทศอะเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้สนหรอกว่าคนจะเยอะคนจะน้อยอะไรเงี้ย
ให้มาดูเราก็รู้สึก
แค่มาดูเราเราก็ดีใจแล้วเพราะแบบมันคือต่างประเทศอะไรเงี้ย
จอยแล้วใช่ไหม เราเคยคิดป่าวว่ามันจะมาถึง เวลเนี้ย
เราเคยหวังว่ามันจะมาถึง
ตอนแรกเราอยากเป็นดารา
ใช่อ๋อหมายถึงตัวผมใช่ปะ
เออ
อยากเป็นดาราตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าผมคิดว่าตอนเด็กเราไม่รู้คำว่าดาราคำว่าศิลปินมันต่างกันยังไงไงใช่เราก็คิดว่าออกทีวีเขาก็เรียกดาราให้มันหมดหมดแหละอะไรเงี้ยใช่
เออ
ว่า
พี่จะถามว่าเราอยากเป็นดาราแล้วเราร้องเพลงได้ไงวะ
เรารู้สึกว่ามันคือสิ่งเดียวกันสำหรับเราอะ
อ๋อเราก็เลยฝึกมาตั้งแต่แรก
ใช่เรารู้สึกว่ามันอะไรที่มันออกทีวีที่มันได้ทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับผม
ไม่น่าล่ะเขาถึงมีแต่คน reply ว่าอุ้ยได้ถ่ายกับดาราใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ใช่จริงคำนี้ผมก็คิดเองนะ
เอาเหรอ
แล้วคือถ้าคนนอกคนจะหมั่นไส้เนาะแบบว่าใครมันจะนิยามตัวเองว่าเป็นดาราใหญ่วะเข้าใจปะ
วะ
มันเริ่มจากสมัยเพลงที่สองเรา มันเป็น vlog เบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วเราก็รอเข้าเซต
อ่า
แล้วเขาบอกว่าพี่ภูมิครับเข้าเซตเราก็เลยพูด ในกล้องขำๆแบบได้เวลาของดาราเบอร์ใหญ่แล้วครับผมอะไรเงี้ยเราก็พูดแค่นี้แล้วคนก็เลยแบบติดว่าแบบ
เป็นดาราใหญ่จ ง
เออเขาก็เลยแบบแซวกันอะไรเงี้ยครับผม
แต่ก็เป็นดาราใหญ่จริงเพราะลงละครมากี่เรื่องแล้ว
ล่าสุดเป็นของ Workpoint ครับของไทยเล่นเรื่องกามเทพก้นครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านี้จริงๆสมัยเรียน
อืม ได้กับแอนนาใช่ไหมอ่า
ใช่ก่อนหน้านี้ก็แบบมีซีรีส์มี MV มีโฆษณาบ้างประปรายกันมาเป็น ATLAS อะไรเงี้ยครับอ๋อเร็วๆนี้มีละครเวทีด้วยครับผม
อุ้ยละครเวทีเลยเหรอ
ใช่ก็เล่นเล่นหลายคนเลยโจลินก็เล่น
มันยากนะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่เรื่อง
ชื่อเรื่องว่าอะไรยังไง
นิทานหิ่งห้อย The Musical ครับผม
วายรีอีกรอบเหรอหมายถึงว่ามันเคยมีมาแล้วแล้วก็มาทำอีกซึ่งภูมิเล่นเป็น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
หิ่งห้อยค่ะ
ถูกต้อง ชี้กว่านั้น
จริงเหรอ พี่นั่นอีกเหรอกูเดาไปเรื่อยแล้วมึง
<laughs> ชี้กว่านั้นเล่นเป็น พ่อนางเอกพ่อนางเอก
ว่าไงจ๊ะ
เราไม่ต้องเล่นแก่เราเป็นแบบพ่อวัยกลางคนพอ
โหตกใจนะว่า Workpoint เขาจะให้เรามาแต่งแก่ซะแล้ว
ใช่
เรามีพี่น้องอยู่แล้วปะ
ผมมีน้องชายอยู่แล้ว
เพราะว่ามีคนถามคำถามนี้ใน X ช่วยแบบ how to present หน่อยการเป็นพี่ชายของเราเขาเรียกว่าคุณพ่อไมโครเวฟ
อ๋อ อ๋อครับผมคือจะบอกว่าตั้งแต่ตอนเด็กอะครับผมเกิดที่โคราชเนาะประมาณสักป.5 ป.6 อะไรเงี้ยเหมือนไปเรียนโรงเรียนประจำที่ลำปางคนเดียวเลย
ฮะจากโคราชไปลำปาง
ใช่เพราะมีญาติเรียนที่นั่นแล้วก็ญาติเขาก็เก่งมากแม่ก็เลยคิดว่าโรงเรียนนั้นอะที่สุดแล้วเออที่สุดแล้วก็เลยส่งไป
เด็กอยู่แล้ว ตัวพ่อแน่
แม่ก็เลยส่งไปเรียนนานาชาติจะอยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้พอมีน้องก็เราก็ไม่ได้อยู่กับน้องไงน้องก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปพอทุกวันเนี้ยเรามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันคือน้องอะเขาจะเข้ามหาลัยที่กรุงเทพนี่แหละเราก็เลยว่า
อ๋อไม่อยู่ด้วยกัน
งั้นมาอยู่กับพี่เลยจะได้แบบไม่ต้องไปเช่าหอใหม่อะไรเงี้ยถ้าวันไหนที่แบบเรารู้ว่าวันนั้นแบบน้องอยู่ห้องอะเราอยากกลับมาห้องเร็วมาดูเปิดหนังดูด้วยกันแบบกินข้าวอะไรเงี้ย
เฮ้ยไมโครเวฟมา
ใช่ถ้ารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัวพอเรามีเวลาเราก็แบบอยากทำเต็มที่อะไรเงี้ยครับผมอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยใช่
ก โอ้ย พี่ก็อยู่คนเดียวพี่ไม่มีผัวแล้วนะ
<laughs>
พี่ไปฟังที่เราไปดีพร้อมมา
ครับผม
เฮ้ยคือเราอยู่หอแบบกุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยเราดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ผมทำกันบ้านอยู่แล้วครับ
เรา เราดูเยอะเหมือนกันนะ
อย่าทำไมเรายัง สมถะชีวิตอยู่
อ๋อเอาจริงมันเป็นนิสัยส่วนตัวของผมเองมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยเราประมาณว่าเราแบบเราติดอะตอนเด็กอะสิ่งที่เราเห็นคือ แม่เราจะไปขายของขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดแล้วเราก็จะตามไปด้วยตลอดก็สนุกดีก็กินอิ่มนอนอุ่นอยากกินอะไรก็ได้กินแล้วก็ได้ไปเที่ยวหลายๆที่อะไรเงี้ยครับเราเลยเหมือนซึมซับว่าจริงๆอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มันอยู่ได้ก็พออะไรเงี้ย
อ่า เออ เฮ้ย
อืมจริง
แต่ก็จริงนะเพราะว่าบางทีเราไปอยู่ที่มันแบบอาจจะเก๋มากแต่สุดท้ายก็อยู่เราก็ไม่ค่อยสะดวกอะอยู่ทำไม
ๆใช่ หรือเราอาจจะไม่ใช่คนเก๋
มาอย่าค่ะคำถามที่เยอะมากคือพี่ภูมิเขาถ่ายรูปยังไงไปหา location ยังไงคะ
<laughs> อ่า
เรามีคนถามถึงขั้นว่าแต่งรูปยังไง
ครับผม ครับผมดังมากเลยนะเรื่องแต่งรูปอะ
ทำไมอ่ะ
มันเริ่มจากที่เราอยู่คนเดียวนี่แหละแล้วก็สมัยก่อนเนาะมีคอมมีมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบ แต่งรูปในแอปนู่นนี่นั่นตามปกติสมัยเรียนอ่ะเพื่อนเราก็แบบทำร้าน
อืม
standee บ้างทำร้านสติกเกอร์บ้างอะไรเงี้ย
เธอจริงจังถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
เพื่อนเราทำแบบนั้นเรารู้สึกว่าเห็นเพื่อนนั่งตัดต่อเรารู้สึกว่าช่วยไหมเพื่อนก็เลยให้เราเริ่มช่วยจากการแบบตัดสติกเกอร์ตัด
เออ
Photoshop ตัดหัวใส่คอตัดคอใส่หัว
เอาแบบว่าคนที่ทำ standee มันก็จะแบบว่าประกอบร่างดูนี่นั่น
ทำอย่างนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราทำอย่างนั้นมาตั้งแต่เรียนมัธยมอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมาตลอดครับแล้วก็แบบเราแม่งรู้ฟังก์ชันทุกอย่างที่มันจะทำได้แล้วว่าในแอปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
อย่าให้ผมต้องหลับตาคลิกนะครับ
ใช่มันทำทุกอย่างได้จริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์จังอะไรเงี้ยจนที่มันเป็นไวรัลครั้งหนึ่งคือเราอ่ะที่ไปเที่ยวที่เกาะล้านเนี่ยเราก็เจอ
อืม
ฝูงลูกหมาแต่คือตอนนั้นนะลูกหมามันก็เหมือนไม่ค่อย happy เท่าไหร่แบบกูเล่นกับเพื่อน
บัวเบ๋มาทำไม
กูเล่นกับเพื่อนอยู่มึงมาอุ้มกูทำไมแล้วรูปที่ออกมาพี่หนามันแบบเหมือนหน้าไม่พอใจอ่ะนั่นจะแบบสะบัดหน้าบึ้งแล้วสะบัดสะบัดอะไรเงี้ยคือมัน
เออ พี่ไม่ทำนะมันเหมือนพี่
<laughs> หมาไม่โอเคเราก็เลยบอกว่า
เอาหมอมันไม่โอเค
ไม่ได้ละแฟนคลับดูออก
เออ
ว่ากูบังคับสัตว์
มองเราเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ
เราก็เลย retouch ให้มุมปากมันยิ้มขึ้นมามันจะได้ดูแบบ
ยิ้มขึ้น
nice ขึ้น
แล้วมันดูไหนขึ้นไหม
nice ขึ้นจริงๆหมามันแบบยิ้มถ่ายรูปกับเราเงี้ยมันก็เลยเป็นตำนานว่าอ๋อภูมิทำให้หมายิ้มเพื่อถ่ายรูป
คนก็รู้สึกหมา happy คือไม่ได้อยากให้หมาดูฝืนใจ
ไม่ <laughs> อยากให้หมาดูฝืนใจแล้วก็เวลาที่เรา เหมือนตั้งใจไปถ่ายรูปที่ไหนเงี้ยเราจะคิดธีมหรือว่าคิดคอนเซปต์ไว้แล้วว่า
อืม
เราจะถ่ายยังไง
เฮ้ยเธอคิดธีมเลยเหรอ
คิดธีมเลย
เธอจริงจังว่ะยังไงอะอย่างญี่ปุ่นที่กำลังจะไปมันมีธีมอะไรในหัวไหม
เอาจริง มีคิดว่าอยากแต่งตัวเป็นชินจัง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราสมมติ
ปวดหัวมั้ง
เข้าใจปะ
เออแต่ก็ดีนะมีธีมในใจ
ผมว่ามันคือความสนุกแหละครับมันคือเหมือนแบบมันเหมือนนักแสดงที่แบบเวลาจะได้รับบทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสนุกดีอะไรเงี้ย
อืม มีการ์ตูนเรื่องไหนอีกที่เราดู
เอาจริงถ้าไม่ใช่อนิเมะ
อืม
ถ้าไปทางฝั่งฝรั่งเราชอบวีแบแบ ยากไปปะ <laughs>
ภูมิที่แต่งบีแบบ มันไม่มีอะไรจะแต่งนอกจากเอาชุดหมีมาใส่
แล้วก็
เออ
กังฟูแพนด้าอะไรเงี้ยเราเป็นคนชอบแพนด้าไงจุดเริ่มต้นคือเราชอบ หนังเรื่องกังฟูแพนด้าภาคแรก
เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวเอกอะอาโปอะครับ
อืม อืม
เขาคิดเหมือนเรามากคือเขาเป็นหมีแพนด้า
อืม
ที่เก็บมาเลี้ยงครั้งหนึ่งที่เขาต้องตามหานักรบมังกรในตำนานอะไรเงี้ย
เรื่องเริ่มเข้มข้นแล้วกู
แล้วเขา ใช่แล้วเขาอะอยากเป็นนักรบมังกรมากแต่ว่าใครจะไปเชื่อว่าแพนด้าจะมาเป็นนักรบ
พี่ฟังพี่ก็ยังไม่ได้เชื่อตอนนี้เพราะไม่เคยดู
ใช่ไม่มีใครเชื่อพี่แต่เขาอะเชื่อตัวเองมากๆ
สุดท้ายเขาก็ได้เป็นจริงๆพี่เพราะว่าแบบเขาเชื่อมั่นในตัวเองอะไรเงี้ย
อื
แล้วเขาก็สามารถเป็นนักรบในแบบของเขาเองได้ที่เขาโดยไม่ต้องแบบไม่ต้องเหมือนใครมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า
ม
ตัวเราเองอ่ะไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใครเราหาข้อดีของตัวเองให้เจอแล้วก็แบบเชื่อมั่นในสิ่งที่เราฝันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกังฟูแพนด้ามันสอนเราหลายอย่างมากในตอนนั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยจะร้องไห้แล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังทำตา38ชั้นในลืมตาสิเออ เบิกชั้นตาหน่อย เปิดไฟให้กระบอกตา
คุณฟอร์เจอร์นี่เขาตาเป็นไงฮะ
จริงๆอ่ะเขามีชั้นตาซ้อนกัน3ชั้นนะคุณฟอร์เจอร์เนี่ย
นะฮะ
จริง
เราต้องทำสามชั้นเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะต้องทำกระบอกตาเพิ่มข้างบนนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นพ่อสนธยาที่แบบ
อือฮึ
feel นอนน้อยอ่ะเขาต้องไปล่านู่นล่านี่
อย่างเดียวที่ผมเหมือนเขาคือไอ้การนอนน้อยนะผมว่า
เฮ้ยพี่ก็เป็นโรคนอนไม่หลับทำไงดีอะช่วงปรึกษาปัญหาชีวิตคุณภูมิเป็นโรคนอนไม่หลับมานานหรือยังคะ
เป็นตั้งแต่เด็กแล้วครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะโทษคนอื่นแต่ว่าที่บ้านผมก็นอนเช้ากันเกือบทุกคนเลย
งั้นก็โทษใครไม่ได้ละค่ะ อันนี้เริ่มโทษใครไม่ได้ละแล้วไม่ทราบว่าปัญหาอื่นที่ตามมามีอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะต้องมีขอบตาดำบ้างครับผม
โอ้แถวบ้านเรียกไม่ดำนะคะเมื่อกี้ที่ฉันแต่งอยู่
แต่เราก็แก้ปัญหาด้วย ไม่มีไม่มีไม่มีวันนี้ไม่มี
<laughs> อย่าคิดว่าจะมีสปอนเซอร์อะไรขึ้นมาไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีคนถามตรงนี้นะ
ครับ
ขอเคล็ดลับความปากแดงของพี่ภูมิหน่อยค่ะ
เอาจริงพื้นผิวเรา
อ่ะลืมตาได้
จริงๆอ่ะมันก็สว่างอยู่แล้วหมายถึงว่าผิว
เอามันแล้วเราเป็นคนผิวอ่อนไง
ใช่ผิวใช่ผิวปากเราก็สว่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราจะทา เหมือนครีมบำรุงปากอ่ะทุกวัน
ฮะ มันคืออะไรวะครีมบำรุงปากอะไร beauty blogger เริ่มงง
คืออันนี้ผมจะมาถามพี่ด้วยเขาบอกว่าเราคือจะได้ยินแต่แบบมาร์คปากใช่ปะ
อ่ะ
แต่เราไม่รู้ว่ามาร์คปากมันดีไหม
หมายถึงว่าพวก sleeping mask อะไรเงี้ยเหรออ๋ออ่ะ
มันทาทุกวันได้ปะเออมัน จะทำให้ลอกกว่าเดิมไหมหรือว่ามันอะไร
อุ๊ยเข้าสู่ช่วงมีสาระค่ะ
สาระสาระสาระ
ก็คือว่าปกติโดย sleeping mask เนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าควรใช้ทุกวัน
อืม
แต่จริงๆเราจะบอกว่าไม่ควรใช้ทุกวันนะคะเพราะว่ามันมีในนั้นเนี่ยมันจะมีสารผลัดเซลล์ปากอยู่
อืม
ทีเนี้ยมันควรจะใช้วีคหนึ่งสักประมาณ2หรือ3
ครับผม
ประมาณนั้นพอแล้วมันก็จะค่อยผลัดเซลล์ผิวปาก
อืมมันมีช่วงหนึ่งเราเข้าใจผิดว่าต้องทาทุกวันแล้วเราก็ทาทุกวันแต่ปรากฏว่าพอตอนกลางวันอ่ะปากมันลอกกว่าเดิม
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันคือตัวผลัดเซลล์ผิวปาก เอามาเข้าสู่การแต่งหน้าอย่างงงๆเมื่อกี้ว่าเข้า
ครับผม
makeup แหละก็คือคุณ Loid ฟอร์เจอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่คือในการ์ตูนอ่ะมันวาดอย่างนี้ แล้วข้างล่างมันเป็นอย่างนี้อันนั้นเราต้องทำตาล่างให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ คล้ายๆกับที่พี่เป็นอยู่
อืม ได้เลยครับ
ปกติแต่งหน้าเป็น feel การ์ตูนการ์ตูนใครเป็นคนทำให้ลืมตาครับ
อ้าวไม่เคยแต่งเป็นการ์ตูนเองเลยครับใช่ครับ
จริงเหรอก็เห็นแต่งเป็นอะไรนะ เป็น เอลฟ์
อ๋อเป็นเอลกับพี่ตูนใช่ไหมตอนนั้นคือเขาก็มีช่างแต่งให้เหมือนกันครับผมใช่
ชอบไหมเวนั้น
ผมชอบนะผมว่าน่ารักดีเอาจริงผมชอบรู้สึกว่าการแต่งหน้ามันแบบมันมีเสน่ห์ของมันนะมันเปลี่ยนคนได้เยอะดีอ่า
แสดงว่าก็ชอบแบบ makeup เปลี่ยน transform
เอาจริงอะด้วยความที่เราอะรู้สึกว่าแปลกนะคือมันจะมีไม่กี่คนที่แบบ เกิดมาแล้วอยากเป็นดาราพี่ get ปะอยากเป็นดารา
ทำไมตอนนั้นเราคิดอะไรในหัวว่าเราจะต้องเป็นดารา
ไม่รู้ พี่รู้ว่าอันเนี้ยเราเคยถามแม่เหมือนกันแม่บอกว่าตอนแม่ท้อง
อันนี้ฟังเลยนะสำหรับใครอยากจะให้ลูกเป็นดารานะ
เออ เผื่อใครท้องอยู่แม่บอกว่าตอนแม่ท้องภูมิอะ แม่ดูพี่ก๊อตจักรพันธ์ทุกวัน
แล้วตอนเกิดเด็กคนอื่นจะร้องอูแวแต่ภูมิเกิดมา
ไม่จะปิดปากอะไร แม่บอกว่าแม่ดูพี่ก๊อตทุกวันเพราะอยากให้ลูกอะเหมือนพี่ก๊อต
อ๋อก็เป็นเหมือนความเชื่อเวลาคนท้องก็จะดูแลห่น้าจะออกมาเป็นอย่างนั้น
ใช ใช่เราก็เลยบอกอ๋อเหรอวะแม่แต่ก็อาจจะเกี่ยวเพราะว่าเกิดมาเราก็ชอบร้องเพลงเลยชอบเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือตอนที่พ่อแม่รู้ว่าเรามาแบบได้เป็นแอตลาสแล้วตอนเนี้ยพ่อแม่เป็นไงจอยม่วนไหมสนุกไหม
โอ้พ่อแม่ภูมิใจมากๆแบบภูมิใจสุดๆอ่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ ก็คิดดูดิพ่อบวชพ่อผมไปบวชเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนอุทิศให้ลูกดังๆอ่ะ พ่อภูมิโทรไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าพ่ออะ อธิษฐานให้ลูกทุกวันให้โยมลูกทุกวันให้ลูกมีแฟนคลับเยอะๆให้ลูกดังให้แอตลาสดังๆ
คือ support แบบ
support
ทั้งทางธรรมทางโลก
support ครับ
เพลงไหนใน ATLAS ที่ร้องยากโคตรๆน้ำตานะครับ
ของภูมิรู้สึกว่าแกล้งลืมยาก
จริงเหรอ
เหมือนจะง่ายใช่ปะผมว่าสำหรับผมอะความยากมันอยู่ที่ว่า range เสียงของเราอะมันตรงกับเพลงเพลงนั้นหรือเปล่าแล้วสำหรับแกล้งลืมอะครับเวลาโดยธรรมชาติของมนุษย์อะเวลาที่เราเหนื่อยมากๆอะเราแรงมันจะเยอะมันจะตะเบงเสียงสูงได้ดี
อ่า
แต่ว่าพอเพลงไหนที่มันต่ำมากๆเรายิ่งเหนื่อยยิ่งหอบแล้วเรากดต่ำอะผมว่ามันคุมยากกว่าสำหรับผมนะ
อ๋อมันก็เลยแบบจังหวะเวลาเราจะคุม
ใช่
dynamic เสียงก่อนมันจะได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่พอเริ่มเพลงแค่เธอแกล้งลืมตอนแรกผมก็อ๋อ
ซึ่งวันนี้เราจะให้ภูมิ
ต้องแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อนแต่งหน้า
แต่งหน้าก่อนต่อไปเราไม่ได้ว่าใจร้องเหนืออะไรคือลุ้นละโอ้โหเกือบแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยนะตอนนี้เราจะเขียนอายไลเนอร์นะคะทีนี้เราต้องกั้นหายใจ
แต่งหน้าก่อนเลยครับ ครับผม
เราจะเขียนตาให้แบบตรงมากๆแบบนี้เพราะว่า คุณลอยฟอร์เจอร์นี่เขาจะแบบ ตามันอนิโมะอนิเมะอนิมะ
อืม
นี่จังหวะมือสะบัด ลืมตาครับแล้วเราก็จะวาด พอยตรงนี้ออกมา มีคนถามด้วยว่าถ้าออกโซโล่เดี่ยว
ครับผม
ภูมิอยากออกแนวไหน
ผมอยากร้องเพลงเพื่อชีวิตเพราะผมชอบ อึ้งไปเลย
สวัสดีครับนี่เหรอ
เออเพราะผมชอบจริงๆเพราะว่าพ่อผมฟังบ่อยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย ใช่
แล้วก็คือเราทำไมอยากโพกหัวไปเลย
ก็ถ้าได้ก็จะดีนะผมว่าก็จะฉีกดีชอบเพลงเพื่อชีวิตเพราะมันแบบมันเข้าถึงหัวใจคนมันร้องเพื่อชีวิตคนพี่เข้าใจปะ
คือนึกภาพไม่ออกเลยตอนเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะ
ฟอยโรเจอร์
มันยังไงเอ่ยอย่างเงี้ยเราอุตส่าห์เป็นสวัสดีครับผมอะไรสักพัก
ใช่ใช่ เออเราถึงรู้สึกว่าถ้าเราได้ทำคนเดียวจริงๆมันต้องเป็นอะไรที่เขาไม่เคยเห็น ไง
ก็ถือว่าเป็นโซโล่เดี่ยวที่แบบ
บอยแบนด์เขาเห็นเราบ่อยแล้ว
แล้วมีแนวไหนอีกถ้าคิดว่าไม่เพื่อชีวิต
ไม่เพื่อชีวิตเหรอครับ จริงเราเป็นคนฟังเพลงช้าตลอดนะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบฟังเพลงเร็วขนาดนั้น
เฮ้ยทำไมอ่ะแต่เราบอยแบนด์สุดๆ
ใช่ไงเรารู้สึกว่าการที่มาเป็นบอยแบนด์แล้วเราปรับตัวกับแนวเพลงเยอะเหมือนกัน อืมเพราะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเพลงเร็วก็ได้ขอให้ความหมายดี ใช
เช่นเพลงคริสต์มาส
่
ABC
ก็จะคนละแบบก็จะดีสำหรับอาจจะดีสำหรับน้อง
ดีแล้วเนาะหลังงานเราต้องมีการลบคิ้วใหม่นิดนึงแต่ว่าเราจะทุบหน้าก่อนเราจะดึงนี้ขึ้นไปเพื่อให้มัน
ๆอ่า
ชี้ขึ้น
เฟียดเฟียดอ่ะเป็นหนุ่มเฟียด
แล้ว เราจะเหลา จมูกด้วยอยากเล่นหนังไหมภูมิ
อยากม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 าก
เพราะเราเล่นแต่ละครนี่
แต่ผมว่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเองอะเราก็เปิดรับโอกาสตลอดอยู่แหละ
หนังประเภทไหนที่เราอยากลงสนามเล่นดู
เอ่ออยากเล่นหนัง หนังที่มันอยากเล่นหนังชีวิตนะ
จริงๆจะเพื่อชีวิตทุกอย่างแบบเพลง
ไม่จบเพื่อชีวิตไม่จบเพื่อชีวิต แล้วไม่เรารู้สึกว่ามันอยากเล่นหนังที่มันให้อะไรคนดูมากๆให้คนดูได้เรียนรู้อะไรกับตัวละครที่เราเล่นอะไรเงี้ย
ฉันชอบดูหนังอะไรก่อนนี้ดีกว่า
หนังชอบทุกแนวแต่ว่าถ้าสมมติชอบดูนะชอบดูหนังระทึกขวัญ
ไม่อย่างนี้ก็ดูหน้าพี่ได้ละ
โอเค
ระทึกขวัญ
อันนี้หนังรัก
โอนเงินเดี๋ยวนี้มึงโอนเงินเลยเร็วๆระหว่างเป็นผู้กำกับกับเป็นคนเล่นอยากเป็นอะไรมากกว่ากัน
อืม
เป็นโจทย์ไหม
มัน โจทย์เป็นโจทย์ที่ยากเพราะว่าสมัยเรียนอะถ้าเลือกได้นะผมจะเล่นเองแล้วกำกับเองเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนด
เป็นภาพไงวะ
เออคือเราจะมีผู้ช่วยให้ดูให้อยู่แล้วแต่เราจะเป็นคนเขียนเองว่าตัวละครนี้ต้องทำอะไรเรารู้สึกว่าเราน่าจะถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุดเพราะเราเป็นคนเขียนตัวละครนี้ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
กำกับเองเขียนเองเล่นเองหนังจะชื่อเรื่องว่าอะไรถ้าวันหนึ่งได้ทำหนังเอง
ใช่ เป็นทางดารา
ชื่อไม่ไปไหนไกลเลยรอดูนะแฟนคลับเขารอดูแล้วนะถัดมาที่ปากของคุณฟอยโรเจอร์นะคะเขาปากบางมากเขาปากแบบ
ปากเขายังไงครับผม แล้วพี่เตรียมคัตเตอร์ <laughs> เราเล่นเราเล่นเขาปากวางมาก
ดินสอก็พอ
ดินสอพอ
มีการกลบแต่เราเป็นคนปากบนบางอยู่แหละงั้นสบายการแต่งหน้าแบบไหนที่อยากลองแต่งบ้างอีกไหม
จริงๆอะผมรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งแบบหลากหลายมากก็เลยยังไม่รู้ว่ายังไงอย่าง
เฮ้ยยังไม่หลากหลายอีกเหรอฉันเห็นในนี้ก็หลากหลายอยู่นะ
<laughs> ยังมันหลากหลายได้อีกไงแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งอยากแต่งอะไรได้ที่มันห่างจากตัวเองอะน่าจะตื่นเต้นแต่จริงๆผมว่าวันเนี้ย
เช่น
ก็ท้าทายสำหรับผมก็ใหม่มากสำหรับผมอยากรู้เหมือนกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
หรอ เอ๊ะเราที่สนิทกับจีซาเบลใช่ไหม
ใช่ครับ
เมาเพื่อนสิ
น่ารักครับคนน่ารักแต่จริง
มีคลังศัพท์แสงอยู่ในหัวมันร้อยอย่าง
สุดๆสุดๆแต่ว่าตั้งแต่รู้จักกันนะเขาใจเย็นขึ้นนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราเป็นคนใจเย็นไงแล้วพอเขาเป็นคนหัวร้อนใช่ป่ะเวลาอยู่กับเราเราก็แบบขัดเกลานิดนึงให้แบบเขาดูเป็นคนใจเย็นขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปกติมันใจร้อนกว่านี้เหรอหรือยังไง
ใช่เป็นคนใจร้อนเป็นคนแบบเอ้ยอะไรที่เห็นอะไรที่มันไม่ใช่เขาจะตาถลนแล้วเขาจะ เอ้ยอันนี้ไม่แฟร์ละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอออย่างเวลาแบบ
สมมติเราขึ้นแท็กซี่กับเขาอย่างเงี้ยเจอแท็กซี่แบบว่า หาเงินไม่ทอนเงินหรือว่าแบบ
แค่แต่ว่า5 บาทก็ไม่ทอนอะอย่างเงี้ย
หรือแบบไม่รับโอนแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ
ขึ้นแล้ว
ลุงยุคไหนแล้วไม่รับโอนได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ยเขาจะขึ้นแล้วเขาจะแบบไม่ทอนเงินได้ไงพี่ไม่ทอนเงินก็ไม่ต้องขับไหมอะไรเงี้ย
เขาจะโกรธเลยเราก็จะแบบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีอะไรเงี้ยแล้วเราต้องใจเย็นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดหลายอย่างมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาไปมีเรื่องกับใครเราแบบ
ประนีประนอมกันก็ยังได
เรารู้สึกว่ากลัวแบบก้ลัวการกระทบกระทั่งกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เราก็ต้องไปดึงตรงนี้ นิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวขอไปหลังก็จะไปแก้คิ้วนะคะแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่า finish look ของภูมิเขาจะเป็นยังไง และนี่คือ finish look ของคุณรอยฟูเจอร์ค่ะ วิ ตายละใครจะมาเป็นอาเนีย และนี่คือไม่ใช่ยอธรรมดาเป็นอียอด้วย
ตึงหน้าตอนนี้
ตึงหน้ามาก
ตึงหน้ามาก
คิดไหมว่าตัวเองจะเป็นรอยได้
ไม่คิดเลยฮะ
แล้วพอเป็นได้แล้วมันเป็นยังไง
ดีครับตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นแบบ character ที่เอาจริงสำหรับผมอะตัวคุณลอยกับผมอะ character ห่างกันมาก
คนละโยชน์
นิสัยก็ไม่เหมือนกันอะไรก็ไม่เหมือนกันก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะแต่งได้ไหมวะ
ถ้าเราเป็นสายลับก็น่าจะผิด
แต่เราอาจจะเป็นสายลับได้แต่อาจจะเป็น
อย่างงี้
เหมือนลูกเขา
<laughs> เอาที่เป็นอาเนียอ่านจิตใจ
เป็นอาเนียหรือไม่ก็หมาเขามากกว่าบอลคุณบอลอาจจะเป็น feel สายลับแบบนั้นมากกว่าครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมเห็นตัวเองลุกวันนี้
ตื่นเต้นครับดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้มาพี่อยากมานานแล้ว
เอ้ย
พอรู้ว่าแบบเราจะได้มาเราถามทีมงานเราได้เลยพอแบบทีมงานลงคิวให้แล้วแบบ <gasps> โอ้ my god ดีใจเลย
วันนี้เป็นฝรั่งมา
ครับ
กวันนี้แบบ feel ฝรั่งญี่ปุ่นเกิดที่นู่นพูดไทยได้ปะคะ
นิดหน่อยครับ
พูดชัดกว่ากูอีกนะคะขอบคุณภูมิมากแต่ว่าก่อนภูมิจะไปพี่ยังไม่ถามเรื่องนี้เลยทำไมเพลงมังคุดมันต้องร้อง
ขอบคุณมากครับผม อันนี้คือคำถามที่คาในใจ
คาในใจมากเพราะว่าฟังเพลงนี้อยู่หลายรอบมากแล้วก็แบบคนแต่งคิดอะไรอยู่วะ
อ๋อคือคนแต่งคือพี่แจ๊บ
Richman Toy
The Richman Toy แล้วคือถ้าเรารู้จักเขาอ่ะเขาจะ เนื้อเพลงเขาอ่ะจะเทียบกับสิ่งของอะไรบางอย่าง กระเป๋าแบรนด์แฟนยิ้มเข้าใจว่าเรา
อันนี้รุ่นพี่แล้วนะเก่ามาก
ใช่ใช่แบบ คำคล้องจองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาคงรู้สึกว่าคำว่าละมุดกับมังคุดอ่ะมันคล้องจองกัน
พอเนื้อเพลงมันคือว่าแม่ใช้ไปซื้อมังคุด
ใช้ไปซื้อมังคุดแต่หยิบละมุดทำไมไม่รู้คนก็งงอ้าวแล้วมันเป็นเพลงรักยังไงวะมันก็คือความหมายคือว่าเราจะไปหยิบมังคุดอะแต่
หยิบละมุด แต่สติเรามันไม่ดี
สติไม่มีเราคิดถึงแต่หน้าเธอเราก็เลยหยิบผิดมาเป็นละมุดแทนอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดล้ำมากเลยนะ
ล้ำลึกมากตอนได้ยินครั้งเพลงนี้ครั้งแรกเป็นไง
พี่อึ้งไหมล่ะตอนนี้ครั้งแรก
ตอนแรกอะที่ร้องรวมกัน7 คนอะมันยังเหมือนจับจุดอะไรยังแบบไม่ได้
ยังไม่ได้ฟังเนื้อจริงๆว่ามันคือพูดถึงอะไรอยู่
แต่มันจะมี part ที่ใครเป็นคนร้องคนเดียวนะช่วงหลังๆอะมันจะเป็นเสียงเดี่ยวขึ้นมามันแรปขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็เอ้ยมังคุดแต่หยิบละมุดอ๋อแล้วพอฟังเนื้อเพลงเต็มๆก็คือใช่มันคือเหมือนแบบคิดถึงเธอจนมันทำอะไรมันเละเทะไปหมด
ใช่ คือฟังตอนแรกอะตกใจ พี่เพลงลูกทุ่งเหรอตอนแรกมันเหมือนแบบเปลืองไฟเลยถอดปลั๊กกันแล้วเข้าใจปะเพลงเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเป็นศิลปิน T-Pop ร้องอะเฮ้ยมันก็ดู T-Pop ได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับว่าพอเป็นมังคุดอะครับผมว่ามันรู้สึกแบบมันมีความเป็นไทยในนั้นด้วยอะไรเงี้ยใช่
เราก็เลยทำผมสีมังคุด
ก็เลยทำผมสีมังคุดตอนนั้นไป
วันนี้ขอบคุณภูมิมากผมมาเล่นกันสนุกมาก
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับสนุกมาก
คราวหน้าถ้าใครอยากให้แต่งเป็นฮาชิปูปูแล้วฉันแต่งเป็นคายเบบี้ ฉันเคยแต่งเป็นคายเบบี้แล้ว
จริง จริงๆได้เลยนะได้เลยนะฮาชิบูบุกับคายเบบี้ผมว่าได้เลยครับผม
เป็นเละๆเทะๆไปนะคะอ้าววันนี้ขอบคุณมากแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยให้กำลังใจน้องด้วยแล้วก็อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตกันฝากคอนเสิร์ตด้วยเร็วๆๆ
ครับก็ฝากคอนเสิร์ต ATLAS ด้วยนะครับอ่ะ
ติดตามที่ไหนได้บ้างถ้าสมมติอยากรู้ว่ากดบัตรที่ไหนใน
ก็ติดตามที่
Facebook หรอ
Atlas Official ได้ทุกช่องทางเลยครับผมแล้วก็ฝากมาดูกันนะครับวันที่3สิงหาที่ Thunderdome นะครับผมแล้วก็ฝากช่องพี่ Baroctar ด้วยนะครับ
เฮ้ย เนี่ยเขาคุณได้รับรางวัลลูกชายดีเด่น ตอนถ่ายเรายังไม่รู้อะไรที่มันแบบมากกว่านี้เนาะแต่อย่าลืมไปดูกันให้ได้
อ่า ครับผม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่กับแต่งด้วยได้ไหมคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ